แค่อยู่เพียงแค่เอื้อมมือนะครับ ไอสัตว์ อยู่เพียงแค่เอื้อมมือนะ เดี๋ยวจะหมุนนะเดี๋ยวจะหมุน สามสิบรอบนี้ครับถ้าลงนะครับรับเกมแจกไปเลยนะครับถ้าลงนะถ้า free spin ลงนะฮะแต่ถ้าไม่ลงก็ bye bye ฮะเดี๋ยวเราซื้อ free spin กันนะ ต้องลงนะฮะต้องลงนะฮะลุ้นให้ลงนะฮะอ่า สามสิบรอบนี้นะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมมากดติดตามใน YouTube ด้วยเด้อใน Facebook อ่ะ กงล้อรอก่อนนะครับกงล้อรอก่อนนะครับรอสักครู่ครับรอคนแจกไงครับ มีแนะนำเกมมีกงล้อนะครับมีทายเลขคู่เลขคี่ข้างหลังนะครับ พิมพ์เก้าเก้าแล้วตามด้วยชื่อไลน์นะฮะมีกงล้อนะเดี๋ยวมีกงล้อให้เล่นนะครับรอสักครู่นะรอก่อนนะ มีกงล้อให้เล่นนะ เออ โหวายมา สวยจัด เออ เออ เกมนี้เสียดายนะมันไม่มีคูณนะข้างนอกนะ อีกสี่รอบนี้หมดเดี๋ยวเราจะซื้อ free spin กันนะเดี๋ยวเราซื้อ free spin กันนะ อ่า ฟิตกับเว็บโอเค อ้าว มาจองสองหน่อยครับได้ครับเดี๋ยวไปให้นะครับสุดหล่อ มาจองสองนะครับ bet เท่าไหร่ครับ bet เท่าไหร่เอ่ยมาจองสองเกมรักอยู่แล้วนะฮะ โห โอ้โหแตกอย่างนี้เหรอ โอ้โหแตกสองบาทนะครับตอนนี้นะ ชื่นชอบนะครับแตกสองบาทนะ โอ้ โหคุ้มจัดนะครับเกมนี้นะครับแตกสองบาทนะตอนนี้นะ เออ โอ้ ไป โอ้ โอ้ตลาดน้ำนะครับ โอ้โหเกมตลาดน้ำนะครับเกมตลาดน้ำนะใครขอนะ มีครับร้านโค้ดมีแน่นอนครับ รอก่อนนะครับรอดูตลาดน้ำวอดวายนะครับไอ้เหี้ย ตลาดน้ำนะฮะไอ้สัตว์เออย้ำไป ย้ำไป เออ ตลาดน้ำวอดวายนะไอ้เหี้ยเออ ตลาดน้ำที่วอดวายสวัสดีคนดูใน YouTube ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปแชร์ลงกลุ่มด้วยนะครับกลุ่มคนตาบงคนตาบอดแชร์ไปเลยนะ ให้คนเข้ามาดูนะฮะ โห เค็มจัดตลาดน้ำเค็มจริงครับเค็มเหี้ยขออนุญาตใช้คำเหี้ยเค็มสัสสัสนะฮะตลาดน้ำฮะ เค็มเกินนะตลาดน้ำนะ ไอสัตว์เออ เออ จะเค็มแต่ก็เต็มใจนะครับไอสัตว์มาดิ ถึงจะเค็มแต่ก็เต็มใจนะฮะถึงจะเค็มแต่ก็เต็มใจนะ อ่ารับมา สี่พันสี่สิบ บาทไป เอาคืนตายเมื่อกี้เนี่ยไว้สัตว์ แม่เสียเยอะนะ โห ตลาดน้ำนี้รู้สึกว่าจะไม่มีแม่ค้าเลยนะไอสัตว์ โห ไม่เห็นฝุ่นนะฮะตอนนี้ไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับตลาดน้ำนะ อย่านะครับอย่าตามนะครับตลาดน้ำนะเกมส้นตีนนะฮะ โอ้ กำไรอยู่นะกำไรอยู่นะแต่เกมส้นตีนจัดนะ ลองขยับเบ็ดนิดนึงแล้วกัน ลองขยับเบ็ดนิดนึงแล้วกันให้รอบหนึ่งนะ เกมหัวควยนะฮะตลาดน้ำ ไอสัตว์เออ ไม่แตกรอบนี้ไปแล้วนะครับตลาดน้ำสำหรับตลาดน้ำพอแค่นี้นะไอ้เหี้ย ตลาดน้ำพอแค่นี้นะครับต่อไปจะไปมาจองนะโอ้ยตลาดน้ำนะครับ โอ้ตลาดน้ำนะ โชคดีมีทรัพย์สวัสดีครับโอ้โหตลาดน้ำนะตอนนี้นะ ใครจะตามตามได้เลยนะครับ แตกแปดบาทนะครับ เออตลาดน้ำแตกแปดบาทนะครับ โอ้โห กินแหม่มอยู่เว้ย ตัวถูกจัด โอ้โหช็อตนี้ยาวๆไป พันห้า โอ้โห หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสองบาทไอสัตว์ตลาดน้ำ โอ้โห โห โห สำหรับตลาดน้ำนะครับพอแค่นี้นะครับขาดทุนนะไอ้เหี้ย โอ้